ลมันติเกตาวตาโกทลานาโกทรปัญญาติสมัยวิมุตติสมัยวิมุตโตโกปะทาโมกโกปะทาโม
คุณผู้ชมครับบ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคนนะครับ พระคุณเจ้าก็สวดอภิธรรมหน้าไฟนะครับ นี่คือการสวดอภิธรรมหน้าไฟหน้าไฟจริงๆครับ
เยวาโสโหติอเวเกยโกโหติเยวาปนาตาสมิสมย นาหุติโนธรรมาหิเมธรรมกุศลาปัญจขันธารวกขันธวเวทนาปานาติตานาคตปาสุภานานาตังนา วาวะหิตาวาโภลาวิทังวาสุขมังวา นาภาภเตตังวายาสุเรวาสันติเกวาตเรกัง วิสัญโยหิตวาวิสังวิเปตวาพยาโกจติโรภะคะโน สังฆโหสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตัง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 สัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตาวิปโยเตนะสัมปโยตัง สัมปัญญาติโยขันธมัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจมัญญาติอินทริยปัญญาติโกตลมันติเกตาวตาโกทลานาโกทรปัญญาติสมัยวิมุตติสมัยวิมุตโตโกปะทาโมกโกปะทาโมปริหารธรรมมริหารธรรมโมเจตนาภาโพหรุรากนะภาโพปุโตชโนโกตระปัวปโยประโตอภยประโตภาภาคมโนภาภาคมโนนิยโตนิยโตปฏิปานโคภเรติโตหรัง นายปฏิปันโนปัวทโลภุปราปฏิสาจิกาธรรมรมเทนาติยามันดายโยสาจิกาโตบารมาโตตโตโสปัวทโลภุปราปฏิสาจิกา ราเทนาตินเอวาวาตาเบกาชานาลินิกหังกันติโภ อุมรามติสาติกานวรมาเทนะเทนวนาเรวาตาเมโย สัน โตปรมาโตตโตโสปุคโรอุปราปฏิสาจิการ มาเทนาติวิชาเยเกติกุศลานามาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลาสัพเพธรรมากุศลาเยเกติกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูราเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูราสัพเพเต
ธรรมากุศลา
เหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาตปัจจโยเสวนปัจจโยธรรมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชาตปัจจโยมากปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน โอภาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน โอภาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน โอภาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
อ่ะปัจจัยมาแล้วครับปัจจัยมาแล้วโอเค อ่า ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์หน้าไฟนะครับหน้าไฟจริงๆครับเมื่อเสร็จแล้วก็เจ้าภาพถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ เมื่อถวายปัจจัยเสร็จแล้วก็ให้พร
เวสาหังเอวเมวังโตทินังปิตนาตปติ อิสิตังปริตังตุมังคิปะเมวะสมิทตุสัมเพโบเรนตุสังกปาจานโทระโสยะธามณิโชติระโสยาทา วัชันตุสาบารุวะโกวินาสตุมาเตภวะตันตรายสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจาวุฒปจายโนจาตารโธรรมวาจันติยา โนสุขังบารังกยัญจะโคทางทินาทินสังฆามิสุมาเตตินาทิกราตังอิทายัน นะโสหุปกามติโสยาติกามโมจายาวิทาสิโตเป นะโมชาจักตาหุลาลาภลานธมิโคนมโนปตินโตมิหิปุญญัง อนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาที
ครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ก็เป็นการสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะครับ ก็คือการสวดหน้าไฟ นะครับ หน้าไฟจริงๆ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กับพี่น้องหลายๆ บ้านอาจจะไม่เคยเห็นในลักษณะของการสวดหน้าไฟแบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าก็คงจะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็คือที่นี่บ้านดอนแก้วตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอความสุขสวัสดี จงมีกับ เอฟ ซี บ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคน ขอบพระคุณครับ